อยากรู้ไหมว่าของที่ไม่ควรไว้ในรถเนี่ยมีอะไรบ้าง อยากรู้ไปดูกัน สวัสดีครับมาพบกับสาระเช่นเคยนะครับกับเกร็ดความรู้ดีๆจากโตโยต้าชัวร์กรุงไทยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งที่ไม่ควรเอาไว้ในรถ7อย่างเนี่ยถ้าพี่อยากรู้เนี่ยเดี๋ยวละจะมาอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่ไม่ควรไว้ในรถนะครับ ครับ อย่างที่หนึ่งนะครับโทรศัพท์มือถือครับหรืออุปกรณ์สื่อสารนะครับ ของพวกนี้ห้ามไว้ในรถนะครับ เพราะว่ามันจะมีความร้อนทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยเกิดเสียได้นะครับผมครับอันที่สองนะครับไฟแช็กหรือตะกริดไฟนะครับ สิ่งนี้ไม่ควรไว้ในรถนะครับ เพราะว่าในรถเนี่ยครับมีอุณหภูมิความร้อนมากนะครับผมจะทำให้เกิดประกายไฟได้นะครับผม สิ่งที่สามนะครับผมก็คือขวดน้ำนะครับขวดน้ำที่เรากินกันเนี่ยนะครับ ถ้าไว้ในรถนะครับ มันก่อให้เกิดประกายไฟทำให้ไฟลุกติดในรถได้นะครับผมอย่างที่สี่นะครับขวดสเปรย์ต่างๆนะครับ เพราะในขวดสเปรย์นะครับ อาจจะมีเรื่องแอลกอฮอล์ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสารก่อให้เกิดจุดไฟได้นะครับ ก็อย่างที่ห้านะครับ แผ่นยางกันลื่นครับที่เราวางบนคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวนี้เวลามันโดนความร้อนมากๆครับ มันจะละลายนะครับ ติดกับคอนโซลหน้ารถทำให้รถเราเนี่ยเสียหายได้นะครับ อย่างที่6นะครับก็คือยางลบนะครับ ยางลบเนี่ยนะครับจะมีส่วนผสมของพลาสติกไซเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับผมถ้าละลาย ติดกับรถนะครับ ก็ทำให้รถเนี่ยเราเสียหายได้เหมือนกันนะครับ ท้ายครับข้อ7นะครับแบตเตอรี่สำรองนะครับหรือ power bank นะครับ power bank ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าไว้ในรถเนี่ยจะเกิดความร้อนสูงนะครับ จะทำให้ power bank ของเราเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยสั้นลงนะครับผม ก็สุดท้ายนะครับก็7อย่างที่อันตรายนะครับว่าอย่าไว้ในรถแล้วกันนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากโตโยต้าชัวร์กรุงไทยนะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและกับทีมงานนะครับ ผมถ้าอยากรู้เกี่ยวกับสาระดีๆนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ